อะไรนะที่ หืม ที่มีท่ามี ที่มันมีท่าน้ำนะท่าเรือกับน้ำกับภูเขาอะ
อ๋อไอ้
อะไรนะ
3,000โบกหรือเปล่าหรือว่า
ไม่อะไรไม่ใหม่เนี่ยนะ ไม่ใหม่ใกล้ๆที่ออก
ใหม่ๆใกล้ๆ
ที่ออก17กับ29เนี่ยอะไรนะรูปอะไรนะเมื่อกี้นี่
ใกล้เคียงกันเลยเหรอลุง
ถือว่ารูปใกล้เคียง
น้ำไง
น้ำกับท่า
น้ำกับเรือ
วันนั้นน้ำกับท่าที่มันมีขอนไม้อะ
ใช่ครับ
มันก็ออก17วันนี้ผมว่า1น่ากลัวนะ1น่ากลัวนะ1จะคู่กับหิน เบื้องต้นนะเดาเพราะว่างวดนั้น น้ำไปคู่กับ น้ำคู่กับไอ้ท่าแพนะ
ท่าแพหรือเรือ
ท่าแพ
ท่าแพ
เดี๋ยวจะมัน
อ๋อ
มีขอนไม้ที่ผมบอกว่าขอนไม้ส่วนมากจะเป็นเลข7ที่เป็นท่อนไม้พาดนะส่วนมากจะเป็นเลข7ก็มา17น้องวันนั้น
ครับ
ใช่ใช่ใช่
ล่าง 29
517 ทีนี้ทั้งวันนี้ ส่วนล่างเราจะเพิ่งไปพูดถึงมันจะไปเป็น0เป็น8อะไรก็ว่าไปแต่ว่าส่วนบนเราต้องเจาะไปที่ ประเด็นคือน้ำคู่กับหิน
น้ำคู่กับหิน
ปกติ จะเป็น15เพราะว่า15เนี่ยมันไปรับเป็นหลักแสนแล้วมา2ตัวเบิ้ลเลย
ครับ
ทีนี้ถามว่าเลขวันนี้จะหาบไหมมีเปอร์เซ็นต์นะหาบ
หาบ
ลักษณะ หาบอะ คือมันออก556มันจะไม่ได้มันจะเป็นหาบ คือเลขหลักร้อยกับหลักหน่วยน่าจะเป็นเลขตัวเดียวกันอยู่ประมาณนี้นะ
อ๋อ
หลักร้อยกับหลักหน่วยตัวเดียวกัน
หลักร้อยกับหลักหน่วยน่าจะเป็นตัวเดียวกันแล้วก็เอาตัวหนึ่งไปแทรก คือจะน่าจะซื้อง่าย
ถือง่าย
แต่สมมติว่าเราซื้อ16ไปนี่ ก็616ไปเลยแบบนี้
161
ก็แล้วแต่ชอบ
อ่า
แต่
เขาเรียกว่าหาบ
หาบแต่ว่าตัว
หาบสามหาง
คือผมมานั่งคิดดูยังไงก็1น่าจะโอเคนะ วันอาทิตย์ด้วยเนาะ
ใช่
ครับ
จะเพี้ยนก็ไม่เกินแต้มเราต้องยืนยันที่น้ำอะน้ำไม่น่าจะหลอกเรานะ
แล้ว1กับ7ตัวเดียวกันไหมลุง
ก็ถือว่าตัวเดียวกันอีกอะ
ครับ
แต่เนี่ยเราพูดกันไว้ก่อนเนาะ
ใช่ครับ
แต่ที่เด่นชัดเขาก็น่าจะหินกับเนื้อ หินน้ำกับหินนี่ต้องคู่กันแน่นอน น่าจะเป็นเลขบนนะ
อ๋อ
แต่เรื่องเลขล่างเราก็อยู่โซนป่าโซนศูนย์อะไรก็ว่าไป8อะไรก็ว่าไป แต่เรามาเล็งตัวบนไว้ก่อน ใช่ไหม
ใช่ครับ
ทั้งวันนี้จะมาเป็น616มันก็ไม่น่าเกลียดนะ
ก็เราดูว่า QR code คืออะไร
อยาก คือลองไปเสี่ยงดูไม่รู้ใช่ไม่ใช่ผมจะถือเรื่อง คือเอา ยังไม่รู้หวยหรอกแต่ว่ามองดูลาดเราไอ้ของที่เราได้มามันชอบมีโชคเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ว่าเขาจะฝากไส้อั่วก็เป็น
อืม
ยาวๆมาแล้วขนมอีก
ครับ
กี่กล่องเนาะ6 กล่องหรือเปล่า อันนี้ก็ ขนมก็น่าจะเป็นหนึ่งนะเรานั่งคิดไปเนาะ เอ๊ะแล้ว
เออ
ไอ้
แล้วมีไข่
QR code ของไอ้อันนี้มีไข่ด้วย
อะไรแตก
ไข่จะไปกองข้างหน้าหรือเปล่า
อะไรแตก
อืม
<laughs>
ไข่เค็มอีก
อะไรแตก
เนี่ยอันนี้ นะ QR code ของโทรศัพท์ผมนะ
QR ลุงก็เลยจัด QR code ให้ก็เลยเขียน
ก็ละ
QR code ให้นะ
นี่ QR code ของโทรศัพท์นะ
ไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งนะ
อ้าว
ไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งนะ
โอ้ยถ้ามาอย่างนี้ตรงๆทำไงลุง
ก็ถือว่ามันเป็นดวงอีกอะดวงฟุกอีกอะ แล้วก็มาดูตัวเลขที่เราแปลปกรู้สึกว่าจะเข้าท่าอยู่นะ
อุ้ยมาแล้วตัวคำคล้ำยังไม่แดง
อ้าวทำไมมีสีแดงตัวเดียว
ตัวคำคล้ำนี่เขาเรียกคล้ำ
คำๆอยู่
คล้ำคล้ำเดี๋ยวยังไม่แดงนะจ๊ะ
จับประเด็นกำลังจับประเด็นอยู่
อ่า
รอเซ็นส่งอีกก็อยู่ประมาณนี้แล้ว
อ่า
แล้วก็ชอบอยู่นะผมชอบเบอร์ QR code อยู่รู้สึกว่าจะชอบเลยล่ะ
แอนดู QR code อีกรอบ
เพราะว่าเรามาคำนวณดูอีกรอบ ปีที่แล้วมันออก391
ๆครับ
วันนี้ถ้าจะตีกลับก็1มาอยู่หลักสิบก็น่าสนอยู่นะ
อืม
9น่าจะหลุดกลับมาเป็นหัวเป็นเลข6ก็ได้นะ
ครับ
นี่ QR code นะ QR code
QR code มี6ตัวเลยเหรอลุง
มันมีเยอะกว่านี้แต่เราเอาตัดแต่พอ6ตัวไม่ดู
<laughs> อะไรจะ6ตัวพอดีแท้
คือมันมีเยอะกว่านี้
2
แล้วก็861แล้วก็มา517
ครับ
แล้วก็มา
อืม
725แล้วก็อะไรนี่อยู่แถวนี้
QR code
มันจะอยู่แถวนี้
ผมขอใช้คำว่า QR code แล้วกัน
หลักร้อยอาจจะเปลี่ยนเป็น4หรือเป็น616ก็ได้ หรือ116ก็ได้นะนี่คือเลขก็อยู่ในเป้าเราอยู่ อาจจะมีเบิ้ล
ขอใช้คำว่า QR code
สำคัญอยู่ตัวนี้ถ้ายังต่อคือยังอยู่ใน step ที่เราขีดไว้นี่
ครับ
ผมว่ายังอยู่นะ
อืม
คิดว่ายังอยู่นะ ถ้ายังอยู่ก็เป็นเรื่องเลยวันนี้ <laughs> ถือว่าเป็นเรื่องเลยนะถ้ายังอยู่แต่ไปดู
ก็ยังอยู่ในเป้าที่ลุงป๋องจับจ้องอยู่
ผม มองไว้อยู่ที่เราแปลปกมาโอเคนะแต่หลักร้อยเราก็ถ้ามัน
ครับ
ไม่ได้หาบแล้วก็เอาตัวอยู่ใกล้ๆนะใส่ไปเลยหรือจะโดน3ตัวเรียงอยู่หรอ
อ๋อ
นี่เราจะเป็น3ตัวเรียงมาอยู่เลยเปล่า
ไหนลุงป๋อง3ตัวเรียงอะไรเห็นถือลอตเตอรี่ใบนี้นานแล้ว
ไม่ อ๋อนี่ก็ลองจับมาเสี่ยงดูก่อน
จับอะไรครับ
ลอตเตอรี่
ไอ้ยา พร้อมหมายเลข QR code เลย
QR code น่าสนอยู่นะ
อะไรจะขนาดนี้ QR code เอองามแท้เลขก็งามครับ
แล้วมันตำแหน่งเขาได้กับที่เรามองนะ
ครับ
บังเอิญมันมาตรงกัน กับเลขที่เรากำลังมองไว้อยู่
อ๋อ
725ตบ6 612ตบ2 612แล้วก็ เลขคอมเลขมาหามาอีก1อีก ถ้าตกตัวนี้ก็ถือว่า ถือว่าบังเอิญนะบังเอิญอีกอะบังเอิญนะ
ไม่ฟุกนะ เก่าใกล้ๆ
ชี้ เก่าใกล้ๆน่าจะเป็น1อ่ะ ตาย5มันก็ออก โอ้มีเปอร์เซ็นต์สูงมากเลย สูงมากนะถ้าดูสไตล์เลข5เขาออก5 5 5หลักแสนครั้งสุดท้ายเขาออก579แล้วเป็น37อ่ะ
อืม
37มานะ37มางวดนี้ถ้า31ก็ถือว่าเข้าเป้า ถือว่าเข้าเป้านะ คือที่เรามองตัวเด่นเขาก็น่าจะเป็น เลขตัวเก่าที่คนไม่ชอบเบื้องต้นเราต้องดูตัวนี้ก่อน คนจะไม่ชอบแต่คนจะชอบ12เยอะ
เรียกผอ.นี่ฉะนั้น
นะ นั้นแต่เราจะ
<laughs>
แต่นี่ <laughs> ทั้งนี้ทั้งนั้นผมว่า
เออ
เราก็ต้องดูตามกลุ่มที่เรามองไว้เข้าเป้ามากกว่าถ้า12ได้ไหมเลขผอ.ได้
ครับ
ถ้าออกตัวนี้ก็อาจจะบ่นเหมือนกันแหละคน
อืม
ถ้าออกเลขตัวเก่าคนจะไม่บ่น
ครับ
บางจะบางอ้อเพราะว่าถ้าออก816แล้วงวดนี้1756เมื่อออก116ก็โอ้ฟ้าทลายโจรเลย
ฟ้าทลายโจร
ว่าซะ
อ๋อแก้โควิด
4416 116ถ้ามาออกแบบนี้ก็ฟ้าทลายโจร
อ่า ถ้า 416มานี่
นี่ตรงนี้มันก็เข้าเนี่ย416มันรับมุมกันได้
ครับ
พอเราดูผมดูตรงนี้หลายวันแล้ว
แสดงว่า1มีสิทธิ์หลักสิบไหมลุง
มีสิทธิ์สูงเลย
หลักสิบ
ถ้ารูดก็ไม่พลาดนะผมอะ
อ่าฮะ
รูดหนึ่งเนาะ
รูดหนึ่งไม่พลาดนะ
แต่1อย่าลืมนะ1กับ7
หนึ่งก็ให้เขาไปกอดคอกันอยู่เลขล่างไว้พวกนั้น
ครับ
แล้วเอาตัวตรงๆไปก่อน
<laughs>
<laughs> กรอบคือพยายาม
กรอบ
ไปดูตรงกรอบ
กรอบอื้อหือ
กรอบไป8หลักแสนนะ
ครับ
ซึ่งเราหากินอยู่ตรงนี้นานแล้ว
หากิน
หัวยังไม่หลุดตรงนี้อยู่
อ่ะ
ก็
ลุงจะส่งการบ้านให้ท่านผู้ชม
ให้ไปดูนะ
การบ้านตัวนี้น่าสำคัญมาก
นี่กรอบ8หลักแสนนะ แต่เมื่อกี้ในเราออกตรงไหนเดี๋ยวดูก่อน แปดหลักแสน นี่ออก725เนาะ
จ้า
ตัวรับต่อไปเห็นไหมทะแยงรับเลย25
อือหือ
17 25ทะแยงรับ หลักร้อยจะเอาตัวไหนให้มัน116ทำไมมาอยู่ตรงนี้อีก
เอ้าทำไมมันอยู่ใกล้ๆกันล่ะลุง
เอาทำไมมันมี191ด้วยนะเพื่ออะไรนะ
ได้
111
1199ก็อยู่น่าจะอยู่ใกล้กรอบ8หลักแสนนี่แหละ
ครับ
หวยยังไม่หลุดตรงนี้นะเพราะยังวนอยู่แถวนี้อยู่ เริ่มจาก72 1 1 1อะไร17ใช่ไหม
ใช่ครับ
17แล้วมา25ต่อไปก็ถ้า16ก็เข้าเป้าเลยหลักร้อย
เข้าเลย
ก็จะน่าจะเป็น8หลักแสนหรือเปล่าไม่รู้งวดนี้
<laughs>
<laughs> ชี้ประเด็นนะเนี่ย
อ่า
เกิด ผมว่าถ้าเป็น8หลักแสนผมว่า16เข้านะ วันนี้นะ
ถ้า8หลักแสนมา
16ผมว่าเข้าเลย กระท่า
อ๋อ ไม้มะท่าแพน่ะท่าแพ
ถ้าแพ้จะมีไม้พาดไปนะผมบอกว่าตีเป็น7นะไม้ตัวนั้น
ไม้
ก็มา 17จริง
ขอน ไม้นะท่า มันเป็นท่าน้ำเล็กๆอ่ะ
ๆงวดนี้ แต่นั่นแหละแต่มันจะมีไม้พาด
ใช่ครับ
เพราะผมจำได้อยู่ไม้พาดอยู่หน้ากระท่อมงวดนั้นก็มี7นี่ผมจำได้ทีนี้ มันงวดนี้น้ำคู่หินน่ะ หิน5นี่ไปอยู่หลักแสนแล้ว
ครับ
หิน5หิน6เหลือ6ตัวเดียว
ครับ
ที่พอจะดึงมาเข้าจุดนี้ได้ถ้า5ปัดไปล่างหรือหลักร้อยอยู่ประมาณนี้ไม่เกินนี้
เพราะงวดนี้เด่นน้ำกับหิน
น้ำก็หิน
เด่นมาก
ถ้าไปออก19ก็ถือว่าโอเคตัวเดียวกัน
ใช่ครับ
โควิดอีกอะ
อืม
ก็ถือว่าได้เพราะว่า <laughs> ถ้าจะดูผมไม่ได้ขยายให้ดูเนาะ ถ้าขยายแผ่นนี้น่าสนใจว่า ถ้าเราจะมาดูไอ้ตรงที่8หลักแสนก็ตัวเชื่อมเขาอะ2175ถ้ามาตก6 612ถ้าตกหนึ่งโอ้โหมันก็เต็มเต็มแล้วเนาะ น่าจะเต็มเต็มอะ ถ้าแบบเราดูคิดแบบง่ายๆจุดนี้ผมก็มองงวดที่แล้วผมก็ดูตรงนี้ก็เห็นอยู่725เนี่ย มันก็เต็มเต็ม
ที่ตื้นๆนะลุงนะ
มันตื้นๆ
อืม
มันต่อจาก17แล้วก็725งวดนี้ถ้าเขารับมุกของไอ้725ตรงที่ ก่อ8หลักแสนก็น่าจะเต็มเต็มนะ อย่างหลุดก็ไม่เกิน19โควิด พอปีที่แล้วออก91คือเลขเก่าปีที่แล้ว
<laughs> อ๋อ
เขาจะไม่เลขเก่าปีที่แล้วคือ19
เก่าใกล้
แต่ถามว่ามีเปอร์เซ็นต์จะมา91ไหมผมว่าถ้ามา19
ๆโอ้
นะถ้ามา19ก็16เนี่ยถือว่าใช้ได้เลยอ่ะเข้าตำแหน่ง เลขน่าจะพัวพันอยู่ใกล้ๆกรอบ8หลักแสนตัวเก่าของเราอ่ะ
เขาไม่ได้มอง